โอเคครับสวัสดีคนไทยใช้จมูกหายใจครับมาอยู่กับผจญภัยที่บ้านนอกเหมือนเดิมครับวันนี้เรามา <coughs> หมายเมื่อวานนี้นะครับ ที่เราหานะครับนี่ครับ แต่เมื่อวานเราขึ้นไปหาฝั่งนู้น กับ เป็นคลองฝั่งนู้น เดี๋ยววันนี้เราจะไปหาฝั่งนี้นะครับ แต่ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีไม้ไผ่ไม่ค่อยมีอันนี้เท่าไหร่นะครับ ก็ไผ่นะครับ แต่ต้องลองไปหาดู ถ้าเกิดไม่ได้ยังไงเดี๋ยวผมจะเดินไปฝั่งนู้นเลยแต่ว่าเดินฝั่งนู้นไกลหน่อย อาจจะต้องจอดรถ ไกลหน่อยครับ ต้องเดินไปไกลนิดนึงแต่ว่าอ่ะ เดี๋ยวลองดูกันว่าฝั่งนี้จะเป็นยังไงจะหมานไหมเหมือนเมื่อวานไหมนะครับ ไปดูกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้ ยกเลิกภารกิจหาที่ตรงนี้นะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ที่ผมหาที่ว่าจะไปหาน่ะ มันเป็นป่าเงี้ยรกมากเลยทุกคนเข้าไม่ได้นะครับ เข้ายากมากเลย แล้วก็เธอไปนี่นี่ก็เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลครับ ส่วนตรงนี้ที่ผมบอกว่าผมจะหาไป ขึ้นไปเรื่อยๆมันเหนื่อย พอดีไปเจอบ้านคนครับ บ้านคนแบบก็ทำแบบเกษตรกรเนี่ย เขาปลูกบ้านในใกล้ตรงติดคลองนะฮะ ก็เลยไปไม่ได้อีก ปลูกไว้หลายหลังเลย ถ้าไปนี่ก็คือ ก็ไปรบกวนเขาอีกครับแล้วมีน้องหมามีอะไรเห่าเสียงดังอีก ยกเลิกภารกิจครับทุกคน เราจะไปหาที่ใหม่จะไม่รู้เลยว่าไปตรงไหนดี เดี๋ยวลองสุ่มๆไปดูครับ ดูว่าวันนี้จะหมานไหม ไป โอ้เดินเหนื่อยเลย สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ ขี่เข้ามาในอีกหมู่บ้านหนึ่งนะฮะไม่รู้หมู่บ้านอะไรไม่รู้ ขี่มามั่วเลยครับทุกคนนะครับ ก็มาเจอ ต้นนี้ครับ ต้นข่อย อยู่ข้างทางครับ มองไปเห็นอะไรดำๆนี่ครับทุกคน เห็นไหม เดี๋ยวเอาไปใกล้ๆนะครับ รังใหญ่พอสมควรนะฮะ ถบหน่อยแป๊บนึง นี่บลักกักเลยทุกคน อุ้ย หมานอีกแล้วทุกคนโอ้ยวันนี้นึกว่าจะฟาวซะแล้วครับ หลังจากไปหาที่หนึ่งไม่ได้นะ โอ้แก้วครับทุกคน เดี๋ยวจัดการเลยนะครับ เปิดทางแล้วก็ลมควันเลย ขึ้นไปดูแล้วนะครับ ขึ้นไปดูแล้ว ไม่มีหัวน้ำหวานเลยทุกคน หัวน้ำหวานมีนิดเดียวเอง มีแต่รังแต่รังเขาสวยอยู่นะ รออีกสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ มาดูครับ ค่อยมาดู นะฮะ เจอแล้วครับทุกคนรังที่สอง จะมีหัวน้ำหวานไหมเนาะทุกคน ดูครับ รังแค่นี้เองดูอยู่คอนเบลเลอร์เลย <laughs> เดี๋ยวเราไปลองดูครับ ว่าจะมีไหม โอเคครับ เอาทุกคน รังแค่นี้มีหัวน้ำหวานเฉยเลย มีน้ำหวานนะครับ เต็มด้วย โอ้โหรังกำลังน่ากินด้วย โอ้โหเสียดายทำคอนใหญ่ไปหน่อยครับ เซ็งเลยทุกคนโอเคเดี๋ยวผม หาทางตัดก่อนนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็รังเอามาใส่นี้แล้วนะครับ ส่วนหัวน้ำหวานอยู่นี่ผมกินแล้วพอตัดกิ่งออก ตัดให้เหลือสั้นๆมันแตกหมดเลยนะ เขาทำทอนใหญ่เกินกิ่งก็เกาะกิ่งใหญ่เกินครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ เจอรัง ข้างทางอีกแล้วนะครับ ในกอไผ่ครับ เอายากอีกแล้ว <laughs> ไม่ยากไม่ใช่ช่องผมนะ โอ้โหคนช่องอื่นเขาหาง่ายๆข้างทางก็ดี ริมฝายริมอะไรก็ดีของผมนี่โอ้โหมีแต่ระดับยากๆทั้งนั้นเลย เฮ้ยไม่เจ็บตัวไม่ใช่ช่องผจญภัยที่บ้านนอกนะครับ เจ็บตัวตลอดโอเค เดี๋ยวผมจะเอา ไฟควันไปลองดูนะครับเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ไปด้วยเดี๋ยวถ่ายดูครับว่ามีหัวน้ำหวานไหม เหนื่อยขนาดนี้ขอให้มีนะ ขอให้คุ้มหน่อยเหอะ ยังไม่ได้สักรังเลย โอเคครับทุกคน พอมีหัวน้ำหวานอยู่บ้างนะครับผมลองเอานิ้วจิ้มดูแล้ว นะฮะเดี๋ยวจะตัดเลยนะครับ โอเค เจอกันข้างล่างครับ โอเคครับทุกคนได้มาแล้วนะครับ ผมเอานิ้วจิ้มดูปรากฏว่ามีนะก็ว่าไอ้ที่มีนี่คือ เกือบลึกเลย มีตรงนี้อีกหน่อยนึง <coughs> โอ้ทุกคนแถวนี้ไม่มีเกสรก็มีนะน้ำก็มี แต่ไม่มีผึ้งไม่มีน้ำหวานเลย โอเคไปทุกคน หาต่อครับหาที่ใหม่ดีกว่าแถวนี้น่าจะเป็นแบบนี้หมดนะครับ ทุกคน ตอนนี้ก็ มาตีมิ้มนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่4แล้วนะครับ มาดูว่าจะมีหัวน้ำหวานไหม เขาไม่ไปไหนจริงวะทุกคน อาหารเขาเยอะ เกสรก็มีอยู่บ้างดูว่ามีหัวน้ำหวานหรือเปล่านะครับ ครั้งที่4แก้วเลย ทุกคน รังเกือบปิดนะ น้ำหวานหัวเกือบปิดแล้ว จัดไปเลยดีกว่าครับ โอ้โห ได้รังใกล้บ้านเอง สุดยอด ครั้งที่4แก้ว วันนี้มันถือว่าฟาวนะครับ ก็ยังหมานอยู่นะ ถึงจะเจอรังใหญ่ๆหลายรังแต่ว่า ไม่มีหัวน้ำหวานก็ไม่ได้เอามานะครับแต่ว่ามันเจอรังนี้ แม่ สุดยอดไปเลยทุกคน นี่ครับหัวน้ำหวาน ยังแจ๋วเลยครับทุกคน แม่นึกว่าจะเป็นแล้ว เกือบปิดนะครับ โอ้ย ดู ตัดเลยนะฮะ โอเคครับลงมาถึง ข้างล่างแล้วครับโอ้ย อยากลงเย็น นี่ดูรังเขาตกลงมา รังขาดนะครับตกลงมา โอ้ยช่วย นี่ดูน้ำหวาน เกือบเต็มแล้วนะครับ อันนี้ขวนกับไม้นิดนึง ก็มีแตกด้วยทุกคนโอ้หกแล้วโอเค ไป บ้านก่อนครับไป